สวัสดีครับวันนี้ผมมีหนังมาสรุปในเรื่องให้ฟังกันนะครับโดยหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า John Q ตัดเส้นตายนาทีมรณะหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่คนดูคนหนึ่งขอเข้ามาเมื่อนานมาแล้วนะครับซึ่งก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยหนังเล่าเรื่องราวของคุณพ่อคนหนึ่งที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ลูกชายของเขามีชีวิตรอดอยู่ต่อไปแม้ว่ามันจะต้องแลกด้วยชีวิตของเขาก็ตามและคลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของหนังทั้งเรื่องผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยถ้าใครไม่อยากโดนสปอยให้กดปิดคลิปนี้ไปได้เลยครับ หนังเปิดมาที่ถนนเลียบภูเขาสายหนึ่งทัศนียภาพสองข้างทางช่างสวยงามเหลือเกินหญิงสาวคนหนึ่งกำลังขับรถ BMW สีขาวของเธอและเปิดเพลงโอเปร่าฟังไปด้วยอย่างสบายใจการขับรถของเธอดูจะอันตรายไปสักหน่อยสำหรับถนนเลนสวนบนภูเขาแบบนี้เธอขับแซงรถคันแล้วคันเล่าอย่างน่าหวาดเสียวและสุดท้ายก็ประสบอุบัติเหตุจนได้ หนังตัดย้อนมาที่ครอบครัวคนผิวดำครอบครัวหนึ่งซึ่งในตอนนี้ก็กำลังประสบปัญหาการเงินอย่างหนักเลยนะครับจอห์นเนี่ยถูกลดตำแหน่งลงมาจากพนักงานประจำกลายเป็นพนักงานพาร์ทไทม์เดนิสเธอก็เพิ่งจะได้เริ่มงานในร้านสะดวกซื้อพวกเขาเนี่ยมีลูกชายด้วยหนึ่งคนนะครับเขาเนี่ยมีชื่อว่าไมเคิลปัญหาทางการเงินทำให้รถของเดนิสที่กำลังผ่อนอยู่ถูกธนาคารยึดไปแต่ถึงอย่างนั้นครอบครัวนี้ก็จัดได้ว่าเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างอบอุ่นทั้ง3คนเนี่ยออกจากบ้านกันแต่เช้าเพื่อไปทำหน้าที่ของตัวเองจอห์นมาส่งลูกที่โรงเรียนและไปส่งเมียทำงานและจากนั้นเขาก็ได้มาทำงานของตัวเองซึ่งงานของจอห์นเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็นงานอะไรเอาเป็นว่าเขาเป็นชนชั้นแรงงานก็แล้วกัน จากนั้นในวันหนึ่งจอห์นและเดนิสเนี่ยก็ได้มาดูการแข่งขันเบสบอลของไมเคิลที่โรงเรียนซึ่งไมเคิลเนี่ยก็เล่นได้อย่างดีเยี่ยมเขาตีลูกได้แล้วก็กำลังจะวิ่งไปที่เบสแต่ในจังหวะที่กำลังวิ่งอยู่นั้นเขาเนี่ยก็เกิดล้มฟุบไปกับพื้นทุกคนในสนามต่างงุนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจอห์นรีบวิ่งเข้ามาดูลูกชายและจากนั้นก็รีบพาเขามาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งทันทีซึ่งในเวลาต่อมาหมอก็สามารถช่วยชีวิตไมเคิลเอาไว้ได้นะครับ จากนั้นผู้อำนวยการโรงพยาบาลและหมอผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจเนี่ยได้เรียกจอห์นและเดนิสมาคุยที่ห้องนะครับหมอบอกว่าหัวใจของไมเคิลเนี่ยมันมีขนาดใหญ่กว่าของเด็กปกติทั่วไปถึง3เท่าเลยนะทำให้การสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยมันทำได้ไม่ดีพอเลือดเนี่ยมันไหลย้อนกลับมาที่ปอดและปอดเนี่ยก็ซับเลือดไว้เหมือนกับฟองน้ำการรักษาเนี่ยก็คือไมเคิลจะต้องได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจไม่งั้นเขาได้ตายแน่เขาคงอยู่ได้อีกไม่นานหรอกอาจจะเป็นเดือนสัปดาห์หรือเป็นวันผู้อำนวยการบอกว่าเรายังมีอีกทางเลือกหนึ่งนะนอกจากการผ่าตัดเราจะให้เขาพักฟื้นร่างกายแล้วก็ให้ยาไปเรื่อยๆยื้อไปได้อีกสักระยะพวกคุณเนี่ยจะได้ใช้ช่วงเวลาที่ดีด้วยกันไงจอห์นถามหมอว่าแล้วถ้าเป็นลูกของคุณล่ะคุณหมอคุณจะทำยังไงหมอบอกว่า ผมจะให้เขาผ่าตัดทันทีเลย ซึ่งจอห์นเนี่ยก็จะเอาแบบนี้เหมือนกันนะครับ หมอบอกว่าขั้นแรกเลยนะ เราต้องให้ไมเคิลมีชื่อเป็นผู้ขอรับบริจาคหัวใจซะก่อน เขาเนี่ยมีเลือดกรุ๊ป B บวก ซึ่งมันหายากมาก แต่ในจังหวะนั้นผู้อำนวยการเนี่ยก็ได้พูดแทรกขึ้นมาว่า แต่ก่อนที่จะมีชื่อได้ คนไข้ต้องมีเงินเตรียมไว้สำหรับการผ่าตัดก่อนนะ ซึ่งมันก็สูงมาก คนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะจ่ายไม่ไหวซะด้วย จอห์นเนี่ยบอกว่าไม่เป็นไรหรอกผ่าตัดไปเลย ผมเนี่ยมีประกันนะ ผู้อำนวยการบอกว่าทางเราเช็คมาแล้วนะว่ากรมธรรม์ประกันของคุณน่ะมันไม่ครอบคลุมการผ่าตัดที่ใหญ่ขนาดนี้ และบ้านของคุณก็ติดจำนองธนาคารอยู่ด้วย คุณมีเงินเหลือในบัญชีแค่1,000 กว่าเหรียญเองนะ ค่าผ่าตัด ค่าหมอ ค่ายา ค่าพักฟื้น อย่างน้อยที่สุดก็ประมาณ 250,000 เหรียญ หรือประมาณเกือบๆ8 ล้านบาทนะครับ แล้วทางโรงพยาบาลจะต้องให้จอห์นวางเงินมัดจำไว้ด้วยล่วงหน้า 30% ซึ่งก็คือ 75,000 เหรียญนะครับ เดนิสบอกว่านี่ลูกชายของฉันกำลังจะตาย คุณก็เอาแต่พูดถึงเรื่องเงินเลยนะ ผู้อำนวยการบอกว่าเสียใจด้วยนะคะ การรักษาเนี่ยมันต้องใช้เงิน และเมื่อคุยจบแล้ว เดนิสและจอห์นเนี่ยก็ได้เดินออกมาจากห้อง จอห์นเนี่ยมีความคิดที่ว่าเขาจะเอาไมเคิลไปรักษาที่โรงพยาบาลรัฐนะครับ ที่นี่เนี่ยมันแพงเกินไป แต่ในตอนนั้นหมอคนนึงเนี่ยก็ได้มาคุยกับพวกเขา เธอบอกว่าคุณมาที่นี่นะถูกแล้ว โรงพยาบาลรัฐนะพวกเขาไม่รักษาแน่ เพราะการผ่าตัดหัวใจเป็นกรณีที่ยกเว้นพิเศษมาโดยตลอด พวกเขาคงทำได้แค่ให้ยายื้อไปเรื่อยๆแค่นั้นแหละ ฉันขอแนะนำว่าพวกคุณเนี่ยควรกลับไปต่อรองกับบริษัทประกันอีกครั้ง พวกเขาเนี่ยมีกองทุนช่วย กองทุนสงเคราะห์เด็กอะไรแบบนี้น่ะ ซึ่งในวันต่อมาจอห์นเนี่ยก็ได้ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ประกันที่บริษัทที่เขาทำอยู่นะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็บอกว่าพนักงานประจำที่ถูกลดขั้นให้มาเป็นพาร์ทไทม์แบบคุณเนี่ยประกันเนี่ยมันก็จะถูกลดขั้นลงไปด้วยนะ จากขั้น 1 ลงมาเป็นขั้น 2 โดยบริษัทสามารถจ่ายเงินให้จอห์นได้แค่ 20,000 เหรียญเท่านั้น และจากนั้นหลายวันผ่านไปจอห์นเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้นะครับ เขาตระเวนไปทั่วเมืองเพื่อหาเงินจากกองทุนสงเคราะห์ต่างๆ แต่มันก็ไม่ได้เลยนะ จอห์นเนี่ยต้องขายของในบ้าน ผู้คนในโบสถ์ที่จอห์นไปบ่อยๆ ก็ให้เงินสมทบมาด้วย แต่มันก็ยังไม่พออยู่ดี จอห์นหาเงินมาได้แค่ 16,000 เหรียญเท่านั้น แล้วพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ไมเคิลยิ่งอยู่ที่โรงพยาบาลนานเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ ในวันหนึ่งเดนิสที่นอนเฝ้าลูกอยู่ทุกวัน เธอได้โทรมาบอกจอห์นว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยจะปล่อยตัวไมเคิลกลับบ้าน ลูกเราเนี่ยกำลังจะตายแล้ว จอห์นคุณทำอะไรสักอย่างสิ จอห์นเมื่อได้ฟังดังนั้นเขาเนี่ยเครียดเลยนะครับ ในวันต่อมาจอห์นเนี่ยได้มาคุยกับหมอที่โรงพยาบาล ได้ข่าวมาว่าคุณจะส่งลูกผมกลับบ้านอย่างนั้นเหรอ หมอบอกว่าใช่แล้ว ผมทำตามนโยบายของทางโรงพยาบาลน่ะ ผมทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าคุณจะไปเปลี่ยนแปลงอะไร คุณก็ไปคุยกับคณะกรรมการเลย จอห์นบอกว่าผมไปค้นข้อมูลมานะ โรงพยาบาลนี้น่ะผ่าตัดหัวใจของผู้ป่วยไป 300 รายต่อปีเลยนะ ได้เงินจากการผ่าตัดไปถึง 75 ล้านเหรียญ พวกคุณได้เงินไปมากมายขนาดนั้น ทำไมคุณถึงละเว้นลูกผมแค่คนเดียวไม่ได้ล่ะ ช่วยผมหน่อยนะหมอ ผมขอร้องละ หมอบอกว่าผมก็ช่วยคุณเต็มที่แล้วนะจอห์น แล้วก็ได้โปรดเอามือออกไปจากตัวผม และนั่นทำให้จอห์นโมโหมาก เขาหมดความอดทนแล้วนะครับ จอห์นชักปืนออกมาจี้ไปที่หมอ ผมจะไม่ขอร้องคุณอีกต่อไปแล้วนะ ต่อไปนี้ผมจะสั่งคุณ ให้คุณผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจให้กับลูกของผมซะ ด้วยความกลัวหมอเนี่ยก็ตอบตกลงไปนะครับ จอห์นลากตัวหมอเข้ามาในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล ทุกคนที่อยู่ที่นั่นเมื่อเห็นปืน พวกเขาเนี่ยก็แตกตื่นและก็พากันวิ่งหนีออกไป แต่ก็มีผู้เคราะห์ร้ายเหลืออยู่จำนวนหนึ่งที่พวกเขาหนีออกไปไม่ทัน จอห์นจนตรอกถึงขั้นที่จะยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกชายของเขามีชีวิตรอด แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ได้ทำร้ายตัวประกันแต่อย่างใด ไม่มีการมัด ไม่มีการปิดปาก ขอแค่ให้อยู่ในความสงบเท่านั้น และจอห์นเนี่ยก็ได้ไปล็อกห้องฉุกเฉินเอาไว้ให้หมดนะครับ หลังจากล็อกห้องฉุกเฉินไว้ได้ไม่นาน รถกู้ภัยคันหนึ่งได้ขนผู้ป่วยที่มีอาการบาดเจ็บสาหัสเข้ามา เขาเนี่ยโดนยิงมานะครับ จอห์นในตอนแรกเขาก็ไม่อยากรับผู้ป่วยคนนี้เข้ามานะ แต่คนขับรถกู้ภัยเนี่ยก็เหมือนจะไม่สนใจ เขาบอกให้เปิดประตูออกมาเดี๋ยวนี้ จอห์นเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ เขาก็เลยได้ยอมให้เอาผู้ป่วยคนนี้เข้ามา และใช้ปืนขู่พวกกู้ภัยให้ออกไปจากที่นี่ซะ และจากนั้นจอห์นได้บอกให้หมอผ่าตัดช่วยชีวิตของเขาหน่อย ซึ่งหมอในตอนแรกเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากทำเลยนะครับ เขาโดนยิงไส้แตกมา ผมเนี่ยเป็นหมอหัวใจนะเว้ย ผมทำไม่ได้หรอก มันคนละส่วนกัน จอห์นบอกว่าทำไปเถอะนะมันก็เหมือนกันนั่นแหละ คุณคิดว่าคุณได้ค่าจ้างสิ รักษาเขาเดี๋ยวนี้ หมอเนี่ยก็เลยได้ยอมทำนะครับ และจากนั้นเสียงหวอรถตำรวจเนี่ยก็ได้ดังขึ้น ข่าวการจี้โรงพยาบาลของจอห์นไปถึงหูตำรวจซะแล้ว ผู้หมวดแฟรงค์สั่งการให้ลูกน้องโอนสายโทรศัพท์ทั้งหมดในห้องฉุกเฉินมาที่สายของเขา เขาเนี่ยต้องการจะคุยกับคนร้าย ซึ่งในเวลาต่อมาแฟรงค์และจอห์นเนี่ยก็ได้คุยกันนะครับ แฟรงค์ถามว่า ฮัลโหล คุณคือคนที่ทำเรื่องทั้งหมดนี้ใช่ไหม คุณชื่ออะไรล่ะ ซึ่งจอห์นเนี่ยก็ไม่ได้ปิดบังอะไรเลยแม้แต่น้อยนะครับ เขาบอกชื่อจริงกับแฟรงค์ซะด้วยซ้ำ แฟรงค์ถามต่อว่า ข้างในนั้นน่ะมันมีคนบาดเจ็บไหม แล้วคุณน่ะต้องการอะไร จอห์นบอกว่านี่มันห้องฉุกเฉินนะเว้ย คนเจ็บเนี่ยมันก็ต้องมีอยู่แล้ว ผมอยากให้คุณไปตามผู้อำนวยการของโรงพยาบาลนี้มาซะ บอกให้เธอใส่ชื่อของลูกผม ให้เป็นผู้ขอรับบริจาคหัวใจเดี๋ยวนี้เลย และถ้าผมไม่ได้รับในสิ่งที่ผมต้องการแล้วก็ มันจะต้องมีคนตายอย่างแน่นอน และจากนั้นตัวประกันหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มที่จะมีปัญหาของตัวเองนะครับ บางคนอยากเข้าห้องน้ำ บางคนหิวข้าว ซึ่งจอห์นเนี่ยก็ได้ให้พวกเขาไปเข้าห้องน้ำ และจอห์นเนี่ยก็ได้ไปกดของกินมาจากตู้มาให้ ตัวประกันทุกคนเนี่ยชิลมากเลยนะครับ ในระหว่างนั่งกินกันอยู่ จอห์นพูดขึ้นมาว่า ผมไม่เข้าใจ ลูกผมตรวจสุขภาพทุกปีอยู่แล้ว แต่ทำไมหมอถึงตรวจไม่เจอเลยว่าลูกผมเนี่ยเป็นหนักขนาดนี้ บุรุษพยาบาลบอกว่า แล้วประกันของคุณน่ะมันเป็นแบบไหนล่ะ จอห์นบอกว่ามันเป็นประกันขั้น2น่ะ บุรุษพยาบาลบอกว่านั่นแหละคือคำตอบ ประกันขั้น2น่ะถูกลดค่าใช้จ่ายลง สมมุติว่าลูกของคุณจะต้องได้รับการตรวจพิเศษ แต่ประกันจะแจ้งว่าไม่คุ้มครอง หมอเองก็ต้องหุบปากเงียบไว้ นั่นแหละคือสาเหตุที่มันตรวจไม่เจอสักที บุรุษพยาบาลนำตัวผู้ป่วยเข้ามา แต่พอฝ่ายบัญชีรู้ว่าพวกเขาไม่มีประกันหรือไม่มีปัญญาจ่าย โรงพยาบาลเนี่ยก็เฉดหัวพวกเขาทิ้งไป มันเป็นแบบนี้มานานมากแล้ว ดูเหมือนว่าบุรุษพยาบาลคนนี้เขาเนี่ยจะอัดอั้นมานาน เขาพูดด่ามันทั้งระบบเลยนะครับ และในระหว่างที่พูดเนี่ยเขาก็หันหน้าไปทางหมอด้วยนะ หมอเนี่ยกลายเป็นจำเลยสังคมห้องฉุกเฉินไปเลย กลายเป็นว่าตัวประกันทุกคนเนี่ยรู้สึกเห็นใจจอห์นมากกว่าที่จะกลัวเขาด้วยซ้ำจากนั้นจอห์นหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาแฟรงค์เขาถามเรื่องรายชื่อว่าตอนนี้เนี่ยไปถึงไหนแล้ว ซึ่งแฟรงค์เนี่ยก็ขอต่อรองว่าขอให้จอห์นปล่อยตัวประกันออกมาสักคนเนี่ยจะได้ไหม แบบว่าแลกกันอะไรแบบนี้น่ะ ทุกฝ่ายเนี่ยจะได้รู้สึกดีขึ้น รวมถึงผู้คนที่มาคอยเฝ้าดูด้วย ซึ่งจอห์นเนี่ยก็ยอมรับข้อเสนอนะครับ เขาเนี่ยให้เวลาแฟรงค์อีก1ชั่วโมง ถ้าเกินกว่านี้แล้วไมเคิลยังไม่ได้มีชื่อเป็นผู้ขอรับบริจาคหัวใจแล้วก็ มันจะต้องมีคนตายอย่างแน่นอน ซึ่งในระหว่างนี้ผู้อำนวยการเนี่ยก็มาถึงแล้วนะครับ ตำรวจถามเธอว่ารู้จักจอห์นไหม ซึ่งก็แน่นอนว่าเธอเนี่ยรู้จักอยู่แล้ว ลูกของเขาอยู่ในห้อง ICU น่ะ ตัดกลับมาที่ห้องฉุกเฉิน จอห์นเนี่ยได้เลือกตัวประกันมา3คน คนหนึ่งคือคนที่อุ้มลูกน้อยอยู่ และอีก2คนคือหญิงท้องแก่กับสามีของเธอ เขาได้ปล่อยตัวประกันออกมาตามที่แฟรงค์บอก ผู้คนที่คอยดูอยู่พวกเขาเนี่ยก็ส่งเสียงเฮออกมาอย่างดีใจ นักข่าวถามตัวประกันทุกคนว่า คุณมีความเห็นเกี่ยวกับคนร้ายยังไงบ้างครับ รู้สึกยังไงบ้าง หญิงท้องแก่บอกว่า ฉันน่ะรู้สึกดีนะ ฉันเนี่ยกำลังจะมีลูกแล้ว หญิงอุ้มลูกบอกว่า John Q น่ะเป็นคนดีมากเลยนะ John Q น่ะเป็นคนดีมากเลย นักข่าวเนี่ยงงไปเลยนะครับ คนร้ายน่ะเหรอที่ว่าเป็นคนดี โดยในระหว่างนี้นักข่าวคนหนึ่งได้สังเกตเห็นว่าตำรวจเนี่ยกำลังดูภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่นะครับ เขาเนี่ยอยากได้ภาพนั้นมาออกอากาศ และเขาก็ได้สั่งให้ลูกน้องหาทางแฮ็กมันมาให้ได้ ตัดมาที่ผู้อำนวยการ เธอบอกตำรวจว่าถ้าการข่มขู่ของจอห์นสำเร็จในครั้งนี้ มันก็จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเรื่อยๆ พวกคุณคิดว่าจอห์นคือคนที่มีลูกป่วยคนเดียวอย่างนั้นเหรอ คนเราป่วยแล้วก็ต้องตาย มันเป็นเรื่องธรรมชาติ ฉันน่ะเบื่อกับการตัดสินใจเรื่องแบบนี้ในทุกวี่ทุกวัน ดูเหมือนว่าผู้อำนวยการเนี่ยมันจะไม่แคร์อะไรจอห์นเลยนะครับ ตำรวจคนหนึ่งเสนอว่า แล้วทำไมเราไม่หลอกเขาล่ะครับ ว่ารายชื่อน่ะถูกขึ้นทะเบียนไปแล้ว ยังไงเขาก็ไม่มีทางรู้อยู่แล้วนี่ เราหลอกให้เขามาคุยเรื่องนี้ที่โทรศัพท์เครื่องนั้น แล้วก็ส่งคนไปลอบยิงเขาเลยดีไหม มุมยิงเนี่ยมันกำลังสวยเลยนะ จากนั้นแฟรงค์และผู้อำนวยการเนี่ยได้เข้าไปหาเดนนิสที่ห้อง ICU ซึ่งที่นี่เนี่ยก็ไม่มีใครรู้เรื่องที่เกิดขึ้นเลยนะครับ เดนนิสเองก็เพิ่งจะรู้จากแฟรงค์นี่แหละที่ว่าสามีของเธอเนี่ยไปก่อเหตุ ผู้อำนวยการบอกกับเดนนิสว่าเธอตัดสินใจที่จะส่งชื่อของไมเคิลเป็นผู้ขอรับบริจาคหัวใจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ และโรงพยาบาลเนี่ยจะออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้ เดนิสเนี่ยดีใจมาก เธอโผล่เข้ามากอดผู้อำนวยการทั้งน้ำตา และหลังจากคุยเสร็จแล้ว แฟรงค์และผู้อำนวยการเนี่ยได้เดินออกมาจากห้อง แฟรงค์พูดกับผู้อำนวยการว่าแนบเนียนมาก แสดงได้สมบทบาท ขนาดผมเนี่ยยังเกือบเชื่อเลยนะว่าคุณมีน้ำใจจริงๆ สีหน้าน้ำเสียงและท่าทางของแฟรงค์เนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะไม่ชอบวิธีการนี้เอาซะเลยนะครับ เราจะตัดไปที่โรงพยาบาลโฮปเมโมเรียล รายงานสดจากทักแลมลี่ อย่างที่เห็นนะครับ ฝูงชนหน้าโฮปเมโมเรียลเนี่ยเริ่มแน่นขนาดขึ้นทุกที หน่วยสวาทมาถึงแล้ว สถานการณ์เนี่ยกำลังตึงเครียด และที่อยู่ข้างๆผมคือเพื่อนสนิทของจอห์นคุณครับช่วยพูดอะไรเกี่ยวกับจอห์นหน่อยได้ไหมครับ คือว่า ผมจะพูดตรงๆเลยนะคือว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันบัดซบรู้ไหมเรามีทางเลือกที่จะไม่ให้มันเกิดเรื่องบ้าๆนี่ขึ้นได้ ผมหมายถึงมันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าจอห์นเนี่ยเป็นเศรษฐี แต่บางครั้งจอห์นเนี่ยก็ไม่เข้าใจ เลยว่าประเทศนี้ไม่มีพระเจ้าผู้เมตตามีแต่พระเจ้าแห่งเงินตราเท่านั้นที่จะช่วยเขาได้เราแบ่งเป็นคนรวยคนจนแบ่งเป็นคนชั้นสูงชั้นกลางและก็คนไม่มีชั้นโลกนี้นะมีคนอยู่มากมายคนมากมายที่ไม่มีเงิน 250,000 ไปจ่ายค่าผ่าตัดคนจนอย่างเราจึงต้องถูกบีบให้เข้าไปในมุมมืดในความเห็นของผมนะสังคมบีบคนจนให้กลายเป็นคนเสียสติแต่ผมจะไปรู้อะไรเล่าผมมันก็เป็นแค่กุลีโรงงานคนหนึ่งฉันเอาใจช่วยนายนะจอนโชคดีนะเพื่อน จากนั้นตำรวจเนี่ยได้ส่งคนเข้าไปลอบยิงจอนในช่องแอร์นะครับและพวกเขาก็ได้โทรศัพท์เข้าไปในอีกเครื่องหนึ่งล่อให้จอนออกมาใช้โทรศัพท์เครื่องนั้นซึ่งมันเป็นมุมยิงที่พอดีโดยคำสั่งนี้เนี่ยมันเป็นคำสั่งจากสารวัตรมอนโรนะครับไม่ใช่คำสั่งของแฟรงค์แต่อย่างใดโดยไอสารวัตรมอนโรเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้แคร์อะไรนะครับพอมันมาถึงมันก็จะสั่งเก็บจอนอย่างเดียวเลยนะเสียงโทรศัพท์ในห้องฉุกเฉินดังขึ้นจอนเนี่ยก็สงสัยอยู่บ้างนะครับแต่เขาเนี่ยก็มารับโทรศัพท์อยู่ดีเสียงของเดนิสอยู่ที่ปลายสายเธอบอกข่าวกับสามีของเธออย่างดีใจโดยที่ไม่รู้เลยว่ามันเป็นแผนของตำรวจทั้งสองคนหัวเราะกันอย่างมีความสุขโดยในระหว่างนี้นักข่าวเนี่ยก็ดักสัญญาณเสียงโทรศัพท์นี้ได้ด้วยนะครับพวกเขานำออกอากาศแบบสดๆทำให้ทุกๆคนเนี่ยรู้ว่าจอห์นและเดนิสคุยอะไรกันตัวประกันเองก็เช่นกันพวกเขาเปิดทีวีดูข่าวไปด้วยจอห์นได้ขอคุยกับลูกชายของเขาทั้งคู่คุยกันอย่างมีความสุขความหวังที่เขาจะได้หัวใจใหม่มาเปลี่ยนให้กับลูกชายมันสำเร็จแล้วในตอนนี้ผู้อำนวยการเองก็ได้ฟังเช่นกันเธอเนี่ยน้ำตาไหลด้วยความสงสารเลยนะครับและในตอนนี้หน่วยสวาทเนี่ยก็ได้จุดยิงแล้วเหลือแค่รอคำสั่งยิงเท่านั้นตัวประกันคนหนึ่งที่เขาดูทีวีอยู่เขาสังเกตเห็นว่ามีภาพจอห์นขึ้นมาด้วยในตอนนี้เขารีบวิ่งมาบอกจอห์นว่าจอห์นนายกำลังออกทีวีนะเพื่อนในจังหวะนั้นหน่วยสวาทเนี่ยก็ยิงเข้ามาทันทีแต่มันก็ไม่โดนจุดตายนะครับจอห์นเนี่ยโดนยิงเข้าที่แขนตำรวจทุกคนเนี่ยคิดว่าจอห์นตายแล้วเพราะว่าร่างของจอห์นเนี่ยล้มลงแต่มันก็ไม่ใช่แบบนั้นนะครับจอห์นเนี่ยยังไม่ตายเขาเดินไปที่หน่วยสวาทคนนั้นแล้วชกเข้าไปที่หน้าหลายหมัดตำรวจทุกคนเนี่ยต่างผิดหวังยกเว้นแฟรงค์คนเดียวนะครับและพวกเขาก็เพิ่งจะรู้ตัวว่าโดนนักข่าวดักสัญญาณภาพและเสียงไปเผยแพร่แล้วตอนนี้เนี่ยภาพถูกเผยแพร่ไปทั่วประเทศแล้วนะครับนายกเทศมนตรีเนี่ยโทรมาหาสารวัตรมอนโรทันทีกลายเป็นว่าสารวัตรมอนโรเนี่ยซวยเลยนะครับและจอห์นก็รู้แล้วว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแผนของตำรวจถ้าพวกเขาจะช่วยลูกผมพวกเขาจะส่งคนมายิงผมทำไมล่ะจริงไหมตัวประกันทุกคนเนี่ยก็ดูจะเป็นห่วงจอห์นมากเลยนะครับบุรุษพยาบาลคนนั้นเนี่ยทำแผลให้กับจอห์นอย่างดีเลยนะและจากนั้นจอห์นเนี่ยได้จับตัวหน่วยสวัสดคนนั้นถอดเสื้อผ้าออกแล้วก็เอาออกมาต่อรองขอคุยกับแฟรงค์ซึ่งข้างนอกในตอนนี้เนี่ยผู้คนต่างก็ส่งเสียงเชียร์จอห์นกันนะครับเรารักจอห์นเราเกลียดตำรวจเรารักจอห์นเราเกลียดตำรวจเราไม่เอาเผด็จการและแฟรงก์ก็ได้คุยกับจอห์นจอห์นบอกว่าคุณโกหกผมแฟรงค์ผมปล่อยตัวประกันไปแล้วแต่คุณเนี่ยก็ไม่ยอมทำตามสัญญาลูกผมเนี่ยกำลังป่วยและเขาเนี่ยต้องได้รับการรักษา ผมจะไม่ยอมฝังศพลูกชายหรอกนะ ลูกชายเนี่ยจะต้องเป็นคนฝังศพผม เสียงเฮจากคนที่มุงดูอยู่เฮลั่น พวกเขาส่งเสียงเชียร์จอห์นอย่างสุดใจ และจอห์นเนี่ยก็ได้ขอให้ตำรวจนำตัวไมเคิลเข้ามาที่ห้องฉุกเฉินด้วย และเขาจะปล่อยตัวหน่วยสวาทคนนี้ไป และไม่นานหลังจากนั้นเตียงของไมเคิลได้ถูกเข็นเข้าไปในห้องฉุกเฉิน ซึ่งบุรุษพยาบาลที่เป็นตัวประกันเนี่ยก็ช่วยเหลืออย่างดีเลยนะครับ เขาไล่ตำรวจให้ออกมาห่างๆห้องฉุกเฉินซะด้วยซ้ำ และพอได้ตัวไมเคิลแล้ว หน่วยสวาทเนี่ยก็ถูกปล่อยตัวออกมาทันที เสียงโห่จากคนที่เข้ามาดูดังไปทั่วบริเวณ และภายในห้องฉุกเฉินในตอนนี้ ไมเคิลเนี่ยก็อาการแย่ลงมากเลยนะครับ หมอบอกว่าถ้าเขาไม่มีหัวใจใหม่ตอนนี้ไมเคิลเนี่ยแย่แน่ จอห์นเนี่ยพูดออกมาแบบไม่ลังเลเลยนะครับ งั้นก็เอาหัวใจของผมไป ผ่าหัวใจของผมแล้วเอาไปใส่ให้กับไมเคิลได้เลย ผมจะยิงตัวเองที่หัว แล้วให้พวกคุณผ่าเอาหัวใจไปได้เลย ซึ่งหมอเนี่ยก็ไม่ยอมทำนะครับ ฆ่าคนหนึ่งแล้วเอาหัวใจมาช่วยอีกคนหนึ่ง หมอบอกว่ามันผิดจรรยาบรรณแพทย์ ผมทำไม่ได้ ตัวประกันตอนนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะแบ่งออกเป็นสองฝั่ง มีทั้งเห็นด้วยกับจอห์นและก็ไม่เห็นด้วย จอห์นบอกว่าผมไม่สนใจจรรยาบรรณอะไรนั่นหรอก ผมเป็นพ่อและผมมีหน้าที่ปกป้องเขา ผมยอมทำทุกอย่างเพื่อเขา ลูกผมจะต้องรอด ผมขอร้องละหมอ หมอเนี่ยก็เริ่มที่จะเห็นใจนะครับ และเขาก็ได้ตัดสินใจทำตามที่จอห์นบอก หมอผู้หญิงบอกว่า ไม่ได้นะหมอ คุณน่ะเป็นศัลยแพทย์ที่เก่งที่สุด ถ้าคุณทำผิดจรรยาบรรณแพทย์แบบนั้น ชีวิตการเป็นหมอของคุณเนี่ยจบแน่ๆ แต่หมอเนี่ยก็ไม่แคร์แล้วนะครับ เขาสั่งให้หมอหญิงและบุรุษพยาบาลเนี่ยเตรียมข้าวของเพื่อที่จะใช้ในการผ่าตัดให้เรียบร้อย และจากนั้นจำผู้หญิงที่ประสบอุบัติเหตุในฉากแรกที่หนังเปิดมาได้ไหมครับ ดูเหมือนว่าเธอจะเสียชีวิตแล้ว ร่างของเธอถูกนำมาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง และเธอมีรายชื่อเป็นผู้บริจาคอวัยวะด้วย เธอมีอายุเพียง 26 ปีเท่านั้น และที่สำคัญ เธอมีเลือดกรุ๊ป B บวก กรุ๊ปเดียวกับไมเคิลด้วย ในขณะเดียวกันนั้นที่ห้องฉุกเฉิน จอห์นเนี่ยก็ได้เขียนพินัยกรรมขึ้นนะครับ พินัยกรรมระบุว่าจอห์นเนี่ยจะเป็นผู้เสียสละหัวใจให้กับลูกชายของเขา และเขาเนี่ยต้องการพยานด้วย2คน ตัวประกันคนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยพวกเขาไม่ยอมเซ็นให้นะครับ ส่วนคนที่เห็นด้วยก็ยอมเซ็นให้แต่โดยดี และพอได้ลายเซ็นแล้วก่อนที่จะเดินเข้าไปในห้องผ่าตัด จอห์นบอกพวกตัวประกันว่า แล้วเจอกันในข่าวหน้าหนึ่งนะเพื่อน แล้วเขาก็ได้เดินเข้าไปหาลูกชายนะครับ เขาสั่งเสียลูกชายเป็นครั้งสุดท้าย ลูกต้องเป็นเด็กดีเชื่อฟังคำพูดของแม่นะลูก บอกรักแม่ทุกวันด้วย ตอนนี้ลูกยังเด็กเกินกว่าที่จะมีแฟน แต่เวลานั้นจะต้องมาถึงแน่ และเมื่อเวลานั้นมาถึง ลูกจะต้องปฏิบัติกับเธอเหมือนกับเธอเป็นเจ้าหญิงเลยนะ เพราะนั่นคือสิ่งที่พวกเธอเป็น และเมื่อลูกพูดว่าลูกจะทำอะไรแล้ว ลูกเนี่ยจะต้องทำมันให้ได้ เพราะคำพูดของคนเนี่ยคือสัจจะ มันคือศักดิ์ศรี และเรื่องเงิน ลูกต้องหาเงินมาให้ได้เยอะๆ แม้จะต้องโหดกับใครบ้างก็ตาม อย่ายอมโง่เหมือนกับพ่อนะลูก ถ้ามีเงินอะไรๆมันก็จะง่ายดายขึ้น จำไว้นะ และก็อย่าสูบบุหรี่ มีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์ พ่อเนี่ยจะไม่มีวันทิ้งลูกไปหรอก พ่อจะอยู่กับลูกเสมอ ที่ตรงนี้ ในขณะเดียวกันนั้น มีแฟกซ์ส่งเอกสารบางอย่างมาที่โรงพยาบาลโฮปเมโมเรียล และเมื่อหมอได้อ่านมัน มันเป็นเอกสารที่ระบุว่ามีหัวใจถูกบริจาคมาให้ไมเคิล หมอเนี่ยรีบเอาเอกสารนั้นวิ่งไปให้ผู้อำนวยการทันที กลายเป็นว่าผู้อำนวยการเกิดเห็นใจจอห์นและเอาชื่อของไมเคิลเป็นผู้ขอรับบริจาคหัวใจจริงๆ ตัดมาที่จอห์น ตอนนี้เขาเนี่ยพร้อมแล้วนะครับ เขาเอากระสุนหนึ่งนัดที่เขามีมาบรรจุลงที่แม็ก บุรุษพยาบาลถามว่า เดี๋ยวนะจอห์น นี่ปืนคุณไม่มีกระสุนมาตั้งแต่แรกแล้วเหรอ จอห์นบอกว่าใช่แล้ว ผมแค่แกล้งขู่เฉยๆน่ะ คนเดียวที่ผมคิดจะฆ่าก็คือตัวผมเอง จอห์นนอนลงที่เตียงอย่างสงบ แล้วใช้ปืนยิงเข้าที่หัวอย่างไม่ลังเล แต่เดชะบุญ เขาลืมปลด safe ปืนเนี่ยยังไม่ได้ถูกลั่นไกออกไป จอห์นเนี่ยมีอาการกลัวอย่างเห็นได้ชัด และภาพก็ได้ตัดไปที่ผู้อำนวยการ ผู้อำนวยการและหมอได้เอาเอกสารข่าวดีมาบอกกับเดนิส ซึ่งเดนิสเนี่ยก็ยังงงๆอยู่เลยนะครับ ของจริงเหรอ ตำรวจได้ให้เดนิสวอไปบอกสามีของเธอ เสียงวอของจอห์นดังขึ้น เป็นเสียงของเมียของเขา แต่จอห์นเนี่ยก็ตัดสินใจปิดวอนั้นนะครับ เขาเนี่ยไม่อยากให้เมียของเขารับรู้เรื่องในตอนนี้ และเขาได้เอาปืนจ่อขึ้นมาที่หัวตัวเองอีกครั้ง ตอนนี้เขาพร้อมจะลั่นไกแล้ว เดนิสเนี่ยรีบวิ่งเข้ามาที่ห้องประตูฉุกเฉินทันที พร้อมกับตะโกนเข้าไปข้างในว่า จอห์น ปาฏิหาริย์มีจริงแล้ว เราได้หัวใจมาแล้ว และจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่นักข่าว พวกเขากำลังรายงานว่า หัวใจได้ถูกบริจาคมาให้ไมเคิลแล้ว และ John Q ปล่อยตัวประกันทั้งหมดออกมา และตัวเขาเองก็ยอมมอบตัวแล้วเช่นกัน ตำรวจจับตัวเขาใส่กุญแจมือและพามาที่รถทันที ดูเหมือนว่าสถานการณ์ในตอนนี้จะเริ่มคลี่คลายแล้ว แต่มันก็คงไม่ดีสำหรับตำรวจนะครับ John Q ที่พวกเขาจับไปมันไม่ใช่ตัวจริง เขาเป็นตัวประกันคนหนึ่งที่ยอมช่วยตบตาตำรวจต่างหาก John Q ตัวจริงนั้น เขาแอบออกมาพร้อมกับหมอ เขาเข็นเตียงลูกชายของเขาไปที่ห้องผ่าตัด แฟรงค์เนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับ แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไร ไม่นานหัวใจที่ถูกบริจาคเนี่ยก็มาถึง การผ่าตัดของไมเคิลเป็นไปได้ด้วยดี จอห์นและเดนิสยืนมองดูลูกชายของพวกเขาอย่างมีความหวัง ในตอนนั้นแฟรงค์เนี่ยก็ได้เดินเข้ามาที่ห้องผ่าตัด เขายิ้มให้จอห์นและยื่นกุญแจมือให้ คุณใส่กุญแจมือนี่เองก็แล้วกัน ตามสบายเลยนะ และจากนั้นการผ่าตัดเนี่ยก็ประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยม หัวใจใหม่ของไมเคิลกลับมาเต้นอีกครั้ง จากนั้นหลายวันผ่านไป ผู้ใหญ่ในประเทศเนี่ยก็เริ่มที่จะเห็นความสำคัญของการได้รับการรักษาของคนจนมากขึ้น พวกเขาควรมีสิทธิและสวัสดิการที่จะได้รับการรักษา แม้ว่าค่าใช้จ่ายในการรักษามันจะแพงแสนแพงก็ตาม ถึงเวลาที่จะต้องหันมาสนใจคนยากคนจนมากยิ่งขึ้น ทั้งดารานักร้อง เซเลบริตี้ต่างๆ ต่างออกมารณรงค์เกี่ยวกับเรื่องนี้ John Q ถูกจับ และถูกนำตัวไปรับฟังคำพิพากษาจากศาล จอห์นถูกตั้งข้อหา 3 ข้อหา 1. ข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น คณะลูกขุนเห็นว่าจอห์นไม่มีความผิด ข้อที่ 2 ข้อหาพกอาวุธก่ออาชญากรรม คณะลูกขุนเห็นว่าจอห์นไม่มีความผิดอีกเช่นกัน ข้อหาที่ 3 ข้อหาลักพาตัวและกักขังหน่วงเหนี่ยว คณะลูกขุนเห็นว่าจอห์นมีความผิดจริง และศาลจะตัดสินคดีนี้ในอีก1สัปดาห์ ทนายความบอกว่าโทษไม่หนัก ศาลอาจจะสั่งจำคุก 3-5 ปี แต่เธอบอกว่าเธอจะต่อรองให้เหลือ 2 ปีเท่านั้น John Q ถูกนำตัวไปฝากขังไว้กับตำรวจ โดยในตอนที่ออกมาจากศาล สื่อมวลชนและประชาชนต่างพากันมาให้กำลังใจเขา เฮ้ยจอห์น รักษาตัวด้วยนะ นายคือฮีโร่ของพวกเรา หนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่ดีเลยนะครับ ผมแนะนำว่าต้องไปหาดูด้วยตัวเองนะ อารมณ์ของหนังหรือเหตุการณ์บางอย่าง ผมก็ไม่สามารถที่จะอธิบายมันออกมาเป็นคำพูดได้ทั้งหมดนะครับ และคลิปของผมเนี่ยมันก็สู้หนังเต็มเรื่องไม่ได้หรอกนะครับ ยังไงก็ลองไปหาดูกันนะ และสุดท้ายนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด dislike ถ้าคิดว่าคลิปของผมมันไม่ดีนะครับ แล้วก็กดคอมเมนต์ให้ผมด้วย ขอบพระคุณครับ